น่าทึ่งมากเลยค่ะ อันนี้คือหุ่นยนต์ที่ทำมาจากอะไหล่มอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นฝีมือพี่คนไทยนะคะ พี่เขาเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์นะคะ แล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นจากอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านใน ทึ่งมากๆเลยฝีมือพี่เขาสุดยอดมากค่ะ
นี่นะคะเป็นใช้เป็นเหล็กทำหมดเลยนะคะ เป็นงานฝีมือนะคะ หมูเด้งสู้ๆ โอ้ เออเป็นเจ้าของร้านเป็นเจ้าของร้านนี้ปะคะ อ๋อ อ๋ออันนี้คือชื่อร้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อและอันนี้คือทำ
อันนี้ทำหุ่นยนต์แล้วก็ที่ร้านขายอะไหล่ด้วย
อ๋อแล้วนี่ทำเองหมดเลยปะ
ใช่ค่ะที่ อันนี้พ่อเขาทำ
อืม
แต่สำหรับคนที่งานบิ๊กไบค์อย่างนี้ที่ร้านจะมี รับทำโช้ค รับซ่อมโช้คเนี้ยค่ะเพราะว่า ทีนี้แบบโช้คค่าซื้อใหม่ราคามันสูงแล้วเราสามารถซ่อมได้
อ๋อแล้วพวกพวกแบบนี้ก็คือเราเอ่อรับแบบไปทำแล้วก็ไปโชว์ตามงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แบบนั้นก็ได้ค่ะเหมือนว่าถ้าอยากได้ตัวไหนอย่างเงี้ย เราก็สั่งทำมาได้ว่าเอาสูงขนาดไหนขนาดไหน
อ๋อ แล้วอันนี้คือเราทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรา
อ๋อแล้วก็คือเป็นใช้มือทำแบบเป็นคือ
ใช่เชื่อม
เชื่อมทำโดยอ๋อ
เชื่อมทำจะเป็นอะไหล่น็อตอย่างเงี้ยค่ะแบบผ้าเบรกอย่างเงี้ยลูกปืนนี้น็อตลูกปืนผ้าเบรกอย่างเงี้ย
อื ม
เออเดี๋ยวมันจะเป็นน็อตลูกปืนนะ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูเพิ่งจะรู้นะคะนี่อันนี้ก็คือเป็นเอ่อเกี่ยวกับพวกมอเตอร์ไซค์ที่ที่
ใช่ค่ะอันนี้เป็น
พวกอะไรของเขา
เฟืองสเตอร์น็อตอย่างเงี้ยค่ะโซ่อย่างเงี้ย
อื
สเตอร์อย่างเงี้ย
ม นี่นะคะถ้าใครที่ชอบแบบว่าเป็นงานหุ่นยนต์นะคะอันนี้เขาใช้เป็นเอ่ออะไหล่ในมอเตอร์ไซค์นะคะทำนะคะร้าน ABK นะคะอะไหล่รับซ่อมโช้คหน้าบิ๊กไบค์ก็มีเบอร์โทรอันนี้นะคะสามารถติดต่อได้เดี๋ยวจะมาโชว์ดูผลงานของพี่เขานะคะก็เพิ่งเห็นเนี่ยนะคะก็คืออันนี้เป็นหุ่นยนต์นะคะแล้วก็จะเป็นอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะคะที่เขาเอามาทำนะ ว้าวฝีมือสุดยอด ค่ะ นี่คือจากอะไหล่มอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
แล้วก็มีเศษเหล็กอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ทำ
ตัดมาต่อมาเชื่อม
จาก อ๋อ
เป็นตัวอย่างเงี้ยค่ะ
จากเศษเหล็กแล้วก็อะไหล่มอเตอร์ไซค์
ใช่
ว้าว โอ้ไอเดียสุดยอด นี่นะคะนี่ก็คือเป็นเอ่อจากเศษเหล็กแล้วก็เป็นพวกอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะคะที่มาทำเป็นหุ่นยนต์ต่างๆนะคะ ว้าว หมูเด้งหมูเด้ง
สวยนะ
ว้าว ว้าว
Okay, I order next time, okay? For him. Oh, sorry. I take, I take. Okay, okay.
อัน
Can?
โอ้ อันนี้ก็เป็นพวกน็อตนะคะ พวกพวกน็อตอะไหล่ในมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่พวกน็อต
โอ
น็อตพวก้แหวนพวกน็อตที่เป็นอะไรที่ใช้ในของรถมอเตอร์ไซค์ที่เหลือใช้อ่ะ
อืม โอ้ อ๋อ สุดยอด โห ไอเดียสุด